สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับกับครูโน๊ตลูกอีสานนะครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันนะครับกับบรรยากาศที่สุดแสนสิดีมากมายเลยนะครับพี่น้องมื้อนี้เอ้ยมื้อนี้นะครับก็เลยเป็นฟ้าครึ้มนะครับพี่น้องเป็นฟ้าครึ้มคือจั่งฝนสิตกเนี่ยแหละครับบ่แน่ตอนบ่ายฝนก็สิตกก็ได้นะครับเนาะมื้อนี้มีเมนูมานำเสนอพี่น้องนะครับกินแบบง่ายๆครับพี่น้องบ่กินอิหยังหลายเนาะมื้อนี้กินซุปหน่อไม้ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ ซุปหน่อไม้นะครับแต่ว่าก็เป็นตาแซ่บได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสไตล์บ้านๆนะครับกับผักก็บ่ได้หลายคักปานใดนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินแบบบ้านๆเลยพี่น้องกับปลาหวานนะครับ ปลาหวานทอดแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเลยนะครับอันดับแรกก็จะมี ผักนะครับผักต่างๆนะครับ ปลาร้านะครับปลาร้าแล้วก็หน่อไม้นะครับหน่อไม้นี่คือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นพิเศษเลยนะครับน้ำปลาผงนัวต่างๆนะครับอันนี้ก็คือผู้สนับสนุนหลักถ้าบ่มีอันนี้ก็เฮาก็บ่ได้กินใหญ่มาโตปานนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะอีกอันนึงนะครับนี่ ปลาร้าครับพี่น้อง ปลาร้านี่เอาใส่เอาไว้นะครับเพื่อถ้าเกิดว่ามันจืดมันอิหยังนะครับพี่น้องเฮาก็สิได้อัน อันจ้ำตอนไหมครับ เฮาก็ลองเบิ่งนะครับมามากินกันโลดบัดนี้ บักแข้งขมก็มีครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ย เรากำลังหัดหัดเฮ็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวสิหัดเฮ็ดกับแม่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ อยากให้เป็นซุอย่างนะครับพี่น้อง ก็เห็นแม่เฮ็ดเมื่อกี้ก็ต้มต้มน้ำเอ่อ เขาเอิ้นน้ำหยังก็ว่าน้ำยานางไหมครับพี่น้อง บักแข้งขมมักมัก ฝนตกฝนลงพี่น้องเอ้ยชาวบ้านก็ ชาวนาอีสานบ้านเฮาก็ลงไร่ลงนาครับซุมื้อนี้ ดำนาเนาะครับซุมื้อนี้ลกกาดำนา นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับเนาะ หาอยู่หากิน ตามมีตามเกิดของเจ้าของล่ะครับ ชีวิตคนเราเกิดมามันก็ บ่คือกันนะครับพี่น้อง บางคนก็ เกิดมาก็อยู่กับกองเงินกองทองแล้วครับพี่น้อง อิหยังก็เฮ็ดบ่เป็น บ่ค่อยได้เฮ็ดอิหยังนะครับ แต่สำหรับ อีสานบ้านเรานี่ต้อง สู้ชีวิตครับพี่น้อง คันซั้นบ่มีอยู่มีกินนะครับ ค่าครองชีพก็แพงนะครับซุมื้อนี้
เหยียบกองลงนี่
แถว หมู่บ้านที่โนดอยู่นะครับ ส่วนมากก็สิเฮ็ดอาชีพ เกษตรกรนะครับพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะครับ สวน สวนอ้อยสวนมันนะครับ ซุมื้อนี้ก็ คนส่วนมากก็ หันมา ปลูก ปลูกอ้อยกันนะครับ นำไร่นาที่เราใช้เฮ็ดปลูกข้าวปลูกหยังนะครับ ก็จ่งไว้แค่บ่กี่ไร่นะครับ ก็ไว้เฮ็ด ไว้เฮ็ดนาพอได้กินนะครับพี่น้อง พอกินม้มปีนะครับ ที่เพิ่น นิยมมาปลูกอ้อยก็เพราะว่าข้าวมันก็ ราคาบ่ค่อยดีปานใดนะครับพี่น้อง แล้วก็ขายก็ส่ำเก่านะครับ แต่ว่าอ้อยนี่มันก็ เราปลูกปีแรกเราอาจยังสิบ่ได้ บ่ได้กำไรอิหยังนะครับ แต่ปีต่อมามันก็ใส่ปุ๋ยซื่อนะครับพี่น้อง เพราะว่า อ้อยนี่มันเอาไว้ได้หลายปีครับ สองสามปีก็ได้ แต่ว่าขึ้นอยู่ที่ แต่ละคนนะครับ แต่ละครอบครัวแต่ละบ้าน บางครอบครัวก็เอาไว้ปีเดียวนะครับ กินข้าวแล้วก็สิคั้นบักนาวครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้นี่ มักแรง แต่ว่าต้องมากินอยู่บ้านเท่านั้นเดะพี่น้อง มากินอยู่บ้านจั่งสิแซ่บนะครับ หวานไฟครับ อืม อันนี้เป็นยอดบานไฟนะครับพี่น้อง สามารถ เอามากินได้นะครับ แซ่บคือกันนะครับ แต่ว่าเราต้องเฮ็ดจั่งซี้ก่อนนะครับเนาะ เอา เอายอดที่มันอ่อนๆมันนะครับ คันบ่อ่อนมันก็หยาบแหน่นะครับเนาะ คิดพ้อยามเจ้าของไปอยู่ อั่น ต่างแดนครับพี่น้อง เจ้าของก็คิดฮอดบ้านนะครับ ไปอยู่ต่างแดนนี่ ไปเรียนจั่งซี้แหมครับ ยังคิดฮอดบ้านเที่ยพี่น้องนะครับ ไปอยู่ ต่างประเทศจั่งซี้เนาะครับพี่น้องเอ้ย คือสิคิดฮอดแรงคักเนาะบ้าน อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านนะครับ
น้ำไปย่าย
นี่ครับ เพิ่นเอาน้ำเพิ่นเอาน้ำมาส่งครับพี่น้อง
ว่ามันดับแล้วเอามาสองอันอันเข่งอ่ะ อันติ๊กอีก นี่ไปเฮ็ดหยังอยู่ จนได้กินน้ำสาง
ว่าท่านขนาดที่เฉยก็ได้
เมื่อวานนี่บ่มาบ่
มาบ่หอด
เอา
ตายตายตาย
เอา
นี่ไปใส่นะครับ
พ่อใหญ่ไปหาหอยมาใส่บัง
ว่าไปสองงานเขาว่า
แล้วขายโลละสองร้อยคน
อันเพิ่นเอาน้ำมาส่งครับพี่น้อง
ลุกขึ้น
ใส่บังไม่ใส่ตุ่มเลยนะ
ใต้ตุ่มมั้งครับ
อีกลังหนึ่งโอ้เอาอีกกันผมนึงนั้นเป็นร้อยแล้ว
เอาอีกปุ๊กนึง
หลายมือยุ่นละบัน
เพิ่นคือสิว่าเนาะพี่น้องอื้อบักอันนี้มันเฮ็ดอิหยังคือบ้าเนาะกินข้าวโซ่พี่น้องก็ตามนะครับแซ่บเด้อ
ซึ่งมันแดดสองสามมื้อมัน
มันมาอั่น
มันจะใส่วันอาทิตย์อีกประเทศนี้
เขามาหลายมันก็หลายคนมันก็กิน ก็บ่ได้เอาโลนแล้วเนาะ
หาหอยใส่ตุ่มเดียวบ้านเราเดี๋ยวบ่ครับ
โอ้ยมื้อเช้าเลยสองโตว่าซั่น
ครับครับครับ
แล้ว ถังมันจักโลขายว่านี่ก็โลนึง
ทางไว้มันก็บ่จ้อยปานใดอ่ะ
บ่เราเอาผักบุ้งให้กิน ขายโลละสองร้อย
ผมมันยัดตู้อยู่
อืม
อันใส่แล้วมันเขาเจ้า ดูดน้ำ ใส่อ้อยเนี่ยเขาเจ้ามันไหลรวงลงห้วยบัดทีนี้
อืม
น้ำท่วมบังโอ้ยว่ะ
ตาย อืม
สิบห้าตัวแพ้มื้อนั้นจะมีแอแล
โอ้
แพ้ปลาไหลมันแพ้ยากกว่าบัดทีนี้
อืม
มันท้องเขาเนาะ
นี่ละว่าสิถามขายจอยอยู่บ่ซั่น
ปลา ปลาแนวอื่นน่ะไข่แม่เว้ยอันนี้ปลาไหลแพ้ยากแพ้ยาก
บ่ ว่าเอาไปขาย
รับร้อยห้าสิบกันแล้ว
ฮะ
รับร้อยห้าสิบมันเอาไปขาย
ร้อยห้าสิบมันสิกล้าเอาบ่ว่าซั่น
ก็สองร้อยไปขายสองร้อยซื้อกำไรวะเนาะ
<laughs> โก้นี้
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ครับก็
โก้ไป
มันสิเต็มนะครับแบตก็สิเบิดนะครับเอาไว้ อย่าลืมติดตามช่องครูโน๊ตลูกอีสานนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งคลิปใหม่นะครับเด้อเดี๋ยวช่วงนี้ไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ